ถ้าเกิดเราเหยียบโดนหญ้านะครับเราจะโดนเตะ เฮ้ยโอ้โหน่ากลัวจังเลย ผมไม่โดนเตะหรอกเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ผมยังไม่เห็นมันแตะหญ้าเลยเฮ้ย มันหายไปแล้ว เฮ้ย โอ้แค่หญ้าแค่นี้มันไม่ทำให้ อู้แล้วนี่คืออะไร ทำไมมันโยกเองได้ครับทุกคน อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ ก็คือแมปนี้นะครับเราห้ามแตะหญ้านะครับแล้วนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นแมป obby ที่ถ้าเกิดเราแตะหญ้านะครับเราจะโดนเตะออกจากเซิร์ฟนะครับก็คือเราห้ามแตะหญ้าเด็ดขาด ไม่งั้นเราจะโดนเตะอย่างนี้ยังไงล่ะคุณโดนเตะออกจากเซิร์ฟแล้วไอ้โง่ ไม่เป็นไรครับถึงผมโดนเตะผมก็แค่เข้าใหม่แต่ผมเริ่มใหม่ด้วย โอ้ โอ้ โอ้ผม โดนเตะอีกแล้ว เอาดิ คิดว่าย่ามเก่งๆสักแค่ไหนกันเชียววะฮัลโหล เดี๋ยวผมโอ้ผมเตะย่า มา เฮ้ยโอ้โหเพื่อน ฮัลโหลเพื่อนมันเบียดผมนะครับผมเลยแตะย่านะเมื่อกี้ผมไม่ได้กากนะครับ ก็คืออู้กูแตะอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนคนนี้ขายยาพิเศษ คือตอนโอ้แหลกโอ้โหเกมกาก อยู่ดีๆแหลกเฉย ฮัลโหล เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนไปทีละคนเฮ้ยเพื่อน อุ้ยโอ้โหผมนึกว่าตูดผมแตะหญ้านะครับ อู้ไม่นะนิ้วก้อยผมมันไปแตะหญ้าเอาอะ ผมจะใช้เวลากี่นาทีนะครับในการ ผ่านด่านโอ้ เฮ้ยเอาจริงนะผมว่าอู้ไอ้กูยังไม่ทันได้ขยับเอาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยเอาเดี๋ยวผมลองผลักนี่ เอ้ยผมลองผลักเพื่อนดิเพื่อนหายไปเลยเพื่อนหายไปเลยเฮ้ยมีใครมันจะโดนผมเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่คนไทยไหมเนี่ยแต่งตัวเหมือนเทสดีคนไทยเลย เอ้ยอุ้ย ผมจะผลักมันออกนะครับ อู้ไอ้นี่โดนไอ้นี่โดน เอ้ย เดี๋ยวผมจะผลักมัน ผมจะผลักมันผมผลักไม่ได้อู้เรียบร้อยมันแตะหญ้าไปเร็วไอ้เบคอน อู้ไอ้เบคอนมันแตะหญ้าไอ้เบคอนมันหายไปแล้ว อู้ ผมนึกว่าผมหายดีนะผมเท้าเล็ก โหลโอ้ยเอาจริงนะครับตั้งแต่ผมเข้ามาผมเจอแต่หน้าเดิมๆใช่ไหมโอ้เอา เฮ้ยเกมกากเกินฮัลโหลทุกคน เกมนี้มันกากจังเลยเฮ้ย เอาละ นี่นะครับเราแค่ผ่านแบบชิวๆหูเมื่อกี้ดูดิกระตุกอุ้ย เมื่อกี้เหมือนผมจะแตะหญ้าแต่ไม่แตะแตะไม่โดน ที่เหลือง่ายนะครับมันไม่มีใครกวนแล้วที่เหลือเป็น obby ที่ easy แล้วนะครับตอนนี้เราก็แค่ต้องผ่านชิวๆนะครับ เฮ้ยดูดิ เส้นชัยอยู่แค่นี้เองอะทำไมผมจะไม่ผ่านใช่ปะ โอ้ยโอ้โห ตรงนี้อันตรายตรงนี้อันตรายเกิน ผมมาแล้วเว้ย เฮ้ยอ่ะโอ้ มันบอกว่าถ้าเกิดเราไปเหยียบบนพื้นสีเขียวนี้นะครับเราจะได้ 10,000 แคส ผมโดนหลอก ผมโดนหลอกฮัลโหล นี่คือผ่านเฮ้ย โอ้มีกับดักครับทุกคน มันเป็นกับดักที่อุ้ยโอ้โห โอ้ผมอ้วนนะผมก็เลยรอด เพราะงั้นชิวไม่ชิวเฮ้ยผมกำลังจะผ่านแล้ว อู้ผมยังไม่ทันได้กระโดดลงไปเหยียบหญ้าเลยนะผมก็โดนเตะแล้วนะ ฮัลโหล เฮ้ย นี่นะ อุ้ย เฮ้ยโอ้โห เอาจริงนะเป็นแมปที่ไม่มีอะไรแต่ว่าทำคอมผมกระตุกได้เลยนะแมปนี้อันตรงนี้เราก็ต้องระวังเป็นพิเศษ ตรงนี้เราก็ต้องระวังเป็นพิเศษนี่ นี่ ไปแล้วผ่านชิวๆตรงนี้ไม่ต้องเขาหลอกผมไม่ได้นะผมไม่ได้10,000 เหรียญทั้งนั้นนะรู้มันเข้าแล้ววะ เฮ้ยแป๊บนึงนะผมขอดูก่อน โอ้ ผมสามารถซื้อเกียร์ได้นะครับแต่มันคืออะไรไม่รู้เดี๋ยวผมพามาซื้อที่หลังนะครับแต่ผมขอผ่านไอ้ด่านนี้ก่อน ไอ้ด่านนี้ผมจะต้องใจเย็นๆนะครับเฮ้ยไอ้ตรง นี้มันสูงจัง อ้าว ไอ้ชิบหายกูเข้ามากูเข้ามากูโดนแบน ฮัลโหลเข้ามาแล้วผมโดนเตะเลยอู้ เอ๊ะผมว่าไม่ใช่แล้วผมไม่ใช่แล้วทุกคน เดี๋ยวผมรอให้ทุกคนอู้ไอ้นี่หายตัว ไปซะ เฮ้ยมันกลับมาแล้ว มันไปได้ไง ไม่เป็นไร เราแค่ต้องผ่าน เพื่อนมันมาผลักผมนะผมก็เลยโดนแบนนี่นะไปโดนแบนอันนี้ผมโง่เองนะฮัลโหล เอาละเอาโอ้โหอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้เกมกากนะครับทุกคนอันนี้เกมกากนะครับการที่ผมเข้าแล้วผมหลุด อู้ไอ เฮ้ยเพื่อนไปทีละคนดิฮัลโหลผลักกันอย่างเดียวเลยเฮ้ย อู้ผมกระโดดแล้วผมก็โดนเตะออกนะครับ คือไงครับแบบนี้เขาห้ามกระโดดแล้วฮัลโหล เฮ้ย เอ้ยผมขอเอ้ยเพื่อนมันติดมาเพื่อนมันไม่กล้าไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ตอนนี้นะครับ เพื่อนเริ่มหายไปหมดแล้ว ที่เพื่อนหายไม่ใช่อะไรครับโดนเตะนะครับ ก็คือเพื่อนโดนเตะ ก็เลยหายหมด ในเมื่อเพื่อนโดนเตะหายหมดเราก็ชิวๆนะครับที่เหลือ เราก็แค่ต้องเดินไปชิวๆเดินกระโดดชิวๆ นี่นะครับโอ้โหผ่านแบบ ง่ายดาย เฮ้ยโอ้โหเกือบตก เอาละหลังจากนี้คือมันง่ายมากๆนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานะผมโยนเกมนะครับ ที่ผ่านมาเอ้ยมันโอ้โหมันก็ขนาดเท่ากันไม่ใช่เหรอวะแล้วทำไมผมกระโดดไม่ขึ้นวะ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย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 ตัวมันพังอู้หู เอาจริงๆนะตอนนี้มันจะมีใครมันมาดูผม โอ้โห ผมเล่นไปเล่นมาเริ่มหัวร้อนแล้ว ผมเล่นไปเล่นมาเริ่มหัวร้อนแล้วเพื่อนมึงอยากกระโดดตอนผมกระโดดดิ โหลเดี๋ยวตายโหงกันหมด เซิร์ฟก็กระตุกโอ้โห กระโดดได้เลยเว้ย เพื่อนที่อยู่บ้านมันชอบติ่มกันนะทุกคนมันไม่กล้ากระโดดไงแล้วพอผมกระโดดมันก็จะกระโดดอ่ะ ผมผ่านมาแล้ว เฮ้ยจริงๆอ่ะเส้นชัยมันอยู่ข้างหน้าแค่นี้เองเฮ้ย ผมจะผ่าน ผมจะไม่ผ่านได้ไงวะ เฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ย โอ้ในที่สุด โอ้มันบอกว่าถ้าเกิดเราไปเหยียบบนบล็อกสีเขียวนะครับเราจะได้ 20,000 บาท โอ้โหแล้วกูจะไปถึงไหมเนี่ย โอ้ละ ลุย โอ้